สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนเที่ยงมื้อนี้คุณตาวิถีไทยก็พามาชม ต้นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งเนาะครับเนาะ ท่ามกลางเสียงสกุณาพุนะ ฮ้องดัง ระเบงเซ็งแซ่อยู่เทิงต้นมะยมชิด <laughs> ป่าทิโท ถึงเวลาที่คุณตาวิถีไทยมารีวิวแล้ว มุโต มาซอยกันฮ้องบนสันมาช่วยกันร้องเพลง บรรเลงเพลงประกอบ ให้กับคุณตาวิถีไทยกันเร็วเพิ่นว่า <laughs> มื้อนี้คุณตาวิถีไทยมารีวิวต้นไม้ด่างอีกต้นหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชม โอ้ต้นไม้ด่างที่คุณตาวิถีไทยเว้านี่คือต้นอะไรหรือคุณตาว่าซั่นนี่นี่ละนี่ละนี่ละนี่ท่านผู้ชมนี่ บุษบาพารวยปาทิโท คือสีรวยแท้ต้นอันนี้ นี่คุณตาแยกออกเลยได้นี่แยกออกจากกระถางใหญ่ ที่แรกเป็นต้นน้อยๆเนาะเป็นจุ้มขึ้นนี่คุณตาวิถีไทยแยกออกเนาะแยกออกบัดนี้แหละเป็นต้นกิ่งก้านสาขาขึ้นนี่ท่านผู้ชมเบิ่งดูนี่นี่เอาเดี๋ยวสิเอาขึ้นมาให้โชว์เบิ่งจักต้นหนึ่งสองต้นเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ เอานี่ เอาขึ้นมาโชว์เอาต้นนี้ขึ้นมาก่อนเนาะ เอานี่ บุษบาพารวยนี่เอาต้นนี้มาโชว์ กิ่งก้านสาขาขึ้นป้าทิโท ต้น ที่จริงเขาบอกว่าต้นอันนี้นะเวลาที่ปักชำก็ง่ายได้คุณตาวิถีไทยเอ้ยแค่เอาตรงส่วนที่มันจีนี่เห็นบอกนี่หักเอาตรงนี้แล้วก็ไปปักเอาไปปักใน ดินร่วนปนทรายเพิ่นว่ามันก็สิออกหากเพิ่นว่าออกหากแต่ว่าต้องเอาไปจุ่ม ไอ้เป็นอย่างเกาะเอาไปจุ่มน้ำยาเร่งรากจักน้อยเพิ่นว่าน้ำยาเร่งรากจักน้อยนี่ต้นนี้ก็โอ้ต้นนี้ก็ต้นใหญ่คือกันนี่เห็นบ่ท่านผู้ชม ต้นใหญ่ แผ่กิ่งก้านสาขา บุษบาพารวยเป็นไม้ด่างอีกชนิดหนึ่งที่มีความงาม ไม่แพ้ต้นไม้ด่างชนิดอื่นๆปลูกไว้ที่ไหนก็เป็นมงคลที่นั่นปลูกไว้ที่ไหนก็มีเสน่ห์เมตตามหานิยมที่นั่นว่าซั่นโอ้คุณตาวิถีไทยแม่นอีหลีบอกแม่นแม่นแม่น อันนี้มันเป็นอย่างมันหัก มันเกาะกันมันเกาะกัน มันหักท่านผู้ชมนี่ โอ้มันหักมันหัก เวลาเขาดึงเนาะเวลาเขาดึงขึ้นดึงลงนี่ ใบมันสิเกาะเกี่ยวกันเห็นบอกมันเป็นพุ่มมันสิเกาะมันสิเกี่ยวแหละเวลาที่เขา จับเอามา เห็นบอกนี่ ป่าโทคุณตาวิถีไทย ต้นนี้นี่มันพอแยกได้แล้ว เหมาะที่จะเอาไปปลูกไว้ที่บริเวณป้ายทางเข้าโรงแรม และก็เฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วย เหมือนกับโรงแรมของผู้จัดการนี่ เพิ่นมีแนวนโยบายว่า ลูกค้าทุกคนที่มาพักที่โรงแรม ก็จะได้ต้นไม้มงคลที่มีชื่อว่าบุษบาพารวยนี่ไม้ด่างอันนี้ ทุกคนนะ ป่าใจป้ำแท้ โรงแรมของผู้จัดการนี่ หรือนะห้างทองนี่ห้างทองของในห้างเพิ่นบอกว่า ผมนี่ก็แจกปฏิทินมาทุกปีทุกปีนะ ในปีนี้นี่สิลองเอาต้นกระเสียเอากระเช้านะต้นกระถางต้นไม้มงคลว่าง่ายๆไป มอบให้กับลูกค้าที่มาซื้อทอง มาแลกเปลี่ยนทอง และก็มาขายทอง ให้ลูกค้าได้ต้นไม้มงคลมาปลูก โดยเฉพาะบุษบาพารวยนะ ป้าที่ทุบขาดทุนบ่มีคนถามนายห้างทองกับผู้จัดการบ่ลูกค้าที่มาซื้อทองแลกเปลี่ยนทอง ก็เหมือนกับผู้มีพระคุณว่าซั่นเวลาเขามาซื้อทองเนี่ยเขาก็ได้เงินเขา เป็นการคืนกำไรให้ลูกค้าเพิ่นว่าบ่ผิดบ่ผิดทำได้ทำได้ <laughs> ดีมากดีมาก เป็นความคิดที่ดี แล้วกับเพิ่นบอกว่า กระเช้าต้นไม้มงคลที่เพิ่นมอบให้ลูกค้านี่สิมีป้ายชื่อนี่ห้างทองเพิ่นติดไปนำนะ ติดไปพร้อม โอ้ได้การได้การได้การเป็นการประชาสัมพันธ์แบบคล้ายๆกับว่าแยบยลที่สุด กระถางต้นไม้มงคลอันนี้ไปอยู่ไหน ป้ายชื่อห้างทองก็จะไปอยู่ที่นั่นว่าซั่นมีคนถาม ต้นไม้นี้ท่านได้แต่ใดมา นี่พูดถึงบุษบาพารวย อ๋อ ก็ไปซื้อทองมาน่ะสิถึงได้ เอ้า ห้างทองไหนหนาวานบอกนี่ไง นี่ไง ห้างทองนี่ไงว่าซั่น <laughs> ฮิปฟ้าวไปได้ เดี๋ยวสิเบิดโปรโมชั่นก่อนเนาะ และก็อีกเหมาะอีกอย่างหนึ่งก็คือบรรดาคุณครูที่เรียกว่าแม่พิมพ์ของชาตินี่เอาไปบูรณาการในเรื่องของการสอนนักเรียนในเรื่องของอย่างเช่นวิชาศิลปะเอ่ยเนาะให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสีนี่เอานักเรียนหยิบกระดาษดินสอขึ้นมา วันนี้ครูจะให้พวกเธอวาดแล้วก็ระบายสี ต้นอันนี้บุษบาพารวยนี่นะไม้ด่างนี่เพื่อพวกเธอจะได้รู้จักเขาเป็นต้นไม้สวยงามไม้มงคล และก็ฝึกกล้ามมัดเนื้อเล็กนี่ตวัดภูกัน สวยงาม เด็กชายวิถีไทยเธอวาดได้ไหมวิถีไทยบอกว่าได้ครับครูครับ ครูครับถ้าผมจะเอาต้นบุษบาพารวยนี้เวลาผมโตขึ้นนี่ผมจะเอาไปเป็นต้นไม้เศรษฐกิจได้ไหมครับได้วิธีไทย เดี๋ยวนี้คนที่ขึ้นมาจากกรุงเทพนะ หนีภัยโควิดขึ้นมานี่หลายคนมาเปิดร้านขายตำบักหุ่ง มาเปิดร้านขายเบ็ดเตล็ดทั่วไปและอีกหลายครอบครัวมาเปิดร้านขายต้นไม้มงคลได้วิธีไทยบ่ซัน และครูก็อยากจะแนะนำเธอนะครูอยากจะแนะนำเธอว่านอกจากจะเป็นบุษบาพารวยแล้วให้เธอเอาต้นไม้อื่นๆมาขายด้วย เพื่อให้ลูกค้าได้เลือกอย่างเช่นพวกบอนสีนี่บอนสีราชินีแห่งใบไม้เจ้ากรุงไกเซอร์หรือจะเป็นต้น นี่ต้นยางอินเดียด่างนี่เห็นไหมนี่หรือ ต้นแผ่บารมีหรือหูกระจงนี่หรือจะเป็นต้นพุดด่างเห็นไหมนี่ต้นใบเงินใบทองใบนาคนะหรือจะเป็นต้นกวัก กวักราชินีหรือต้นกวักนี่จะเป็นต้นกวักอันนี้กวักด่าง หรือจะเป็นต้นหมากผู้หมากเมียนะกล้วยสีก็มีนี่กล้วยสวรรค์หรือจะเป็นนี่ฤาษีผสมหัวใจเศรษฐีนะเดหลีเนี่ยหรือจะเป็นต้นอโกนิมาที่มีความสวยงามละอองดาวนะ หรือจะเป็นด้านหลังนี่ แก้วสารพัดนึกที่กำลังฮิตติดชาร์ตกันอยู่เด้อวิถีไทยว่าซั่นครับครับครับ <laughs> วิถีไทยบอกคุณครู มาในระดับมหาลัยนะ ที่สอนเกี่ยวกับต้นไม้ใบหญ้า พฤกษศาสตร์เอาต้นไม้นั้นมาทดลองเอาต้นไม้นี้มาปลูกเอาต้นไม้นี้มาอนุรักษ์เพื่อจะได้เป็น สร้างรายได้ ให้เป็นสมุนไพรพื้นถิ่นเนาะหรือเป็นต้นไม้มงคล อาจารย์ส่งข้อมูลเข้าไปทาง LINE แอปพลิเคชัน LINE ติ้ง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  นักศึกษาห้องนี้ เรียนวันเสาร์อาทิตย์ภาคสมทบมาง่ายๆไป เพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีคนที่อายุ หลากหลายชนชั้นอายุแล้วหลากหลายชนชั้นวรรณะ มาเรียนอยู่ในห้องนี้ แม้กระทั่งนักศึกษาภาคปกติก็ มาเรียนภาคสมทบนำเพราะว่าอย่างเพราะว่าภาค ปกติเนี่ยมันเต็ม นะมันเต็ม แต่อาจารย์นี่ทางมหาลัยนี่ก็ให้สิทธิ์นะปีหน้าบ่ต้องมาสอบบอกว่า เข้ามาลงทะเบียนเรียนได้เลยแต่นักศึกษา 3-4 คน 5 คนเพื่อนเนี่ยบ่อยากรอปีหน้า ก็เลยมาเรียนภาคเสาร์อาทิตย์กับคุณน้าคุณตาคุณลุงคุณยายนี่นะ <laughs> รวมกันแล้วหลายร้อยปีนะห้องนี้ <laughs> อาจารย์ส่งข้อความเข้าไปสัปดาห์หน้า เราจะ เรียนวิเคราะห์วิจัยรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับต้นบุษบาพารวย นักศึกษาทุกท่านไปหาข้อมูลมาให้ได้มากที่สุด ด้วยทุกวิธีการบ่ว่าสิเป็นบันทึกในสมุด ในยูทูบเบอร์ในเว็บไซต์ในเพจใน อินสตาแกรมนะอยู่ในใสไปหามา หรือมีนัก พฤกษศาสตร์นักวิชาการอะไรที่เขียนข้อมูลเกี่ยวกับต้นบุษบาพารวยนี่ ไปหามา แล้วสัปดาห์หน้าเราจะเอามารวบรวมมาจัดเรียบเรียงลำดับ ตั้งแต่ประวัติความเป็นมามันไผห้องซื้อทำไมถึงเรียกบุษบาพารวย ทำไมสีของเขาเป็นแบบนี้มีต้นไม้พื้นถิ่นมาจากประเทศไหน อย่างนี้เป็นต้น พอเสร็จถ้วนกระบวนความ สัปดาห์มาวันเสาร์อาทิตย์เนาะ วิธีไทย ก็เรียนห้องนี้ได้ เธอเป็นคนแรกที่จะต้องออกมา present หน้าห้องว่าซั่นปาทิโทวิธีไทยครับวิธีไทย <coughs> ขออภัยกับเพื่อนก็บอกว่า หลังจากที่รวบรวมเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เนาะ อาจารย์เพื่อนบอกว่าโอ้ ช่วงสถานการณ์โควิด -19 นี่ ถ้าเราทำเป็นเล่มเอาไปเก็บไว้ในห้องสมุด ให้คนที่อยากได้ข้อมูลนี่ไปศึกษาหาข้อมูลในห้องสมุด มันก็สิสุ่มเสี่ยงต่อการที่สิติดโควิดเนาะเอาแบบนี้ซะ อาจารย์จะให้พวกเธอนี่ตั้งกลุ่มขึ้นมาและก็ไปสร้างเว็บไซต์ของตัวเองเนาะ วิธีไทยนี่เธอไปตั้งเป็นกลุ่ม YouTube นะเธอเนี่ยเป็นแอดมิน แล้วก็มี Facebook มี Instagram มีเพจ มีเว็บไซต์มี TikTok อ้าวแล้ว <coughs> ขออภัยครับแล้วแต่ว่า ใครถนัดตรงไหน อาจารย์เพิ่นสิถามก่อนได้เอ้าใครมีโปรแกรมอะไรบ้างตอนนี้ยกมือขึ้นบางคนก็มี Facebook ครับผมมี Facebook ผมมีเพจครับผมมีเพจผมมีเว็บไซต์ครับผมมีเว็บไซต์เนาะบางคนขายของเนี่ย บางคนขายของเป็นนักธุรกิจมีเว็บไซต์สร้างเว็บไซต์ขึ้นมา ผมมีเว็บไซต์ครับผมมี Instagram ผมมี TikTok ครับ ผมมีเพจครับ วิถีไทยเธอมีอะไรผมมี YouTube ครับอาจารย์ครับเอ้าโอเคงั้นให้พวกเธอแบ่งกลุ่มกันนะกลุ่มละ5คนหรือ10คนเอาข้อมูลที่ได้จากที่พวกเธอไปรวบรวมมานี่แหละต้นบุษบาพารวยนี่ ทุกอย่างตั้งแต่ประวัติความเป็นมาเอามาเรียบเรียงมาเอามาเรียบเรียงลำดับจนกระทั่งไปจนถึงการใช้ประโยชน์เอาไปขายเอาไปทำเป็นสมุนไพรได้ไหมเอามาวิเคราะห์วิจัยกันเนาะสอบถามหาข้อมูลมา คีย์ข้อมูลลงไปพวกเธอเป็นแอดมินแต่ละช่องแต่ละโปรแกรมนะ เวลาที่คนอยากได้ข้อมูลต่างๆนี่เวลาที่เขาถาม เข้ามาทางกล่อง inbox ข้อความ อาจารย์คะ บุษบาพารวยนี่ มีชื่อเรียกอย่างอื่นไหมคะ ถ้าเรายังบ่ฮู้ข้อมูลก็ต้องไปหามาก่อนเนาะแล้วเขาค่อยมาตอบเขาทีหลัง บุษบาพารวยมีขายไหมครับอยากได้ขายเลยนะขายเลยเพราะว่า พวกเธอจะได้มีรายได้แล้วก็มาซื้ออาหารพวกเธอนี่แหละกินตอนเสาร์อาทิตย์นี่แหละ <laughs> ขอบคุณอาจารย์และก็นักศึกษา ห้องนี้รุ่นนี้เป็นอย่างมาก เข้ากับสถานการณ์โควิด นายห้างทองกับผู้จัดการเพื่อนเป็นเสี่ยวเหยกันโหเที่ยงมื้อนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารเที่ยงที่ร้านอาหารคุณยาย ร้านอาหารคุณยายนี่อยู่ตรงกลาง ขวามือก็เป็นร้านทองห้างทองซ้ายมือก็เป็นโรงแรมของผู้จัดการนะ สั่งอาหารหรือยังในห้างว่าซั่นโอ้ยายลาหุ่นจักแค่โทรไปบอกกริ้งเดียวนะยายกับข้าวเหมือนเดิมเนอะเที่ยงสิไปกินจ้าจ้าว่าซั่น <laughs> กับข้าวเหมือนเดิมของในห้างทองนี่ กะเพรารวมไข่ดาวมีน้ำซุปหอมๆนะหอม พริกไทยและก็ต้นหอมใบหอมนั่นนะผักหอมป้อมเฮานะ แล้วก็มีกระเทียมเจียวพร้อมแซ่บๆกับข้าวเหมือนเดิมของผู้จัดการนี่ก็คือข้าวผัด ไข่ดาวแซ่บๆคือกันนะมีต้นหอมมีมะนาวมี แม่นหยังเกาะ แตงกวาสดๆเย็นๆนะป้ายายแล้วก็แถมน้ำซุปมาให้แม่นบ่ได้ขอก็เอามาให้นะ กินข้าวน้ำซ้ำปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วยาย ตอนเที่ยงคุณตาเพิ่นรีวิว ต้นบุษบาพารวยด่างไหน งามว่าดูแล้วมันสะดุดตา เวลาเอาไปปลูกไว้ที่ สวนต้นไม้มงคลนี่หรือว่าไปปลูกไว้ที่บริเวณหน้าโรงแรมเป็นพุ่มใหญ่ๆนี่มันงาม มีแต่คนมาถ่ายรูปเพิ่นว่า บางคนโทรมาครับยายว่าซั่น ในห้างทองโทรมาในห้าง พรุ่งนี้ผมจะไปซื้อทอง อยากได้บุษบาพารวยไปปลูกเห็นว่าในห้างนะแจกต้นไม้มงคล มี บุษบาพารวยไหมว่าซั่นเพราะว่าในห้างทองเพิ่นเขียนไว้ว่า ลูกค้าทุกคนที่มานี่สามารถที่สิโทร จองต้นไม้ได้นะ สิจัดให้จัดให้ <laughs> มีในห้างทองบอกว่ามีไว้ก่อนแต่ว่ายังบ่ทันได้มาหายายได้ ยายบอกว่ามีจ้าว่าซั่นยายเพาะพันธุ์ไว้แล้วนี่ ประมาณสัก20ต้นพอไหมล่ะคนละ20ต้นพอไหมโอ้ยเกินพอยายขอบคุณมากปาทิโท เอาตินตินไปยกต้นไม้มาให้คุณน้าแล้วสันตินตินหลานของยายเพิ่นเนาะ มาซอยเป็นลูกมือ <laughs> เอาละสำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 ให้โชคให้ดีให้มีแต่สิ่งเป็นมงคลมงคลเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับมื้อนี้ พระเอกของเรื่องก็คือบุษบาพารวยไม้ด่างไม้มงคลครับ ท่านผู้ชม